ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา อ่าเบิ่งเอาควายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสำหรับผู้ใดที่ อ่ายังหาควายแม่ทองอยู่นะครับแล้วก็ สำหรับผู้ที่เสียไปตั้งต้นนะครับ อันนี้ อ่ามื้อนี้เพิ่นเปิดในราคามินิมินินะครับพี่น้องราคาเบาๆ ก็คือ ปันให้พี่น้องเราว่าสิปันให้พี่ให้น้อง ไอ้ซุ่มหมู่ เอฟ ซี เฮานี่ล่ะพี่น้องครับ อ่าปันไปเลี้ยงนะครับ เอามาหูจักกับเจ้าของเราก่อนครับอ่าสวัสดีครับพี่พอครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่พอหยังก่อนเฮ้อ
อีพอภาพ
พี่พอยังพาพ่อนี่แล้วเนาะ
แมน
ห่วยเปิดหนาวหน่อยเรื่องพอหนาวแต่ว่าหนาวเนาะนี่เนาะ
หนาวมันหนาว
อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อพี่น้องเด้ออีพอพาพ่ออยู่บ้าน
อืมแมน วังทอง
วังทอง
ตำบลหัวเจยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามอ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้แน่พอครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สามศูนย์หกแปด
สามศูนย์หกแปดมื้อนี้มาเปิดให้แบ่งให้พี่ให้น้องเพิ่นจักตัวเนาะพอ
เอามานี่สองตัว
สองตัวเนาะ
แมนที่จะคุ้ยทองได้ไหมเนี่ย
สองตัวควายทองแล้วเนาะครับเนาะ
แมน
โอ้ยอ่ามื้อนี้ผมมากะมาคำๆนะพี่น้องเด้อก็บ่ได้เตรียมเอกสารก็บอกตรงๆเลยนะครับว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมเอกสารดีๆนะครับ อ่าถามรายละเอียดเลยเนาะพอเนาะ
แมน
ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดพอนี่
ตัวนี้เปิดไว้เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเนาะ
แมนเก้าหมื่นถวนเลยตัวนี้
อ่าเก้าหมื่นแล้วก็ราคานี่คุยกันได้เด้อพอเนาะ
แมนคุยกันได้เยอะสิราคานี่
อ่ามันตามสังเกตมันแล้ว มันคือสิออกสิคลอดแล้วนี่พอเนี่ยมันมันกำหนดคลอดมันมื้อใดในใบในหยังมัน
เอา ว่ามัน จะออกประมาณกลางเดือนนี่ละกลางเดือนนานี่
กลางเดือนธันวาเนี่ย
แมน
กลางเดือนธันวาได้อพี่น้องเด้อก็คือตอนนี้อยู่ประมาณสิบเดือนเนาะเนาะพอเนาะ
แมน
ประมาณสิบสิบเดือนกว่าเนาะ
สิบเดือน กดแล้วบางท้องเป็นขึ้นเนาะขึ้นลูกมันนี่
อ่าแมนแมนครับแมนแมนแล้วก็จิ้มจิ้มเขาจิ้มเขาเบแล้วเนาะครับเนาะ
ผมหัวอยู่มัน เบแล้วเบแล้ว
จิ้มเขาเบแล้วพี่น้องครับแล้วก็น้ำเพิ่นเอิ้นน้ำหยังล่ะพอนี่ติด
น้ำเมียกน้ำข้าวมัน
อ่าติดอยู่หางมันเนาะ
แมนน้ำเมียกน้ำข้าวเราแล้ว
อ่าควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้นี่ได้ลูกตัวแล้วพอนี่
ลูกสามในท้อง
อ๋อลูกตัวที่สามในท้องเนาะครับเนาะ
แมน
ลูกตัวที่สามในท้องพี่น้องเฮาคุณ โอ้แต่ว่าต้นโตอ้างดีเนาะครับเนาะ
กล้วยอ่างดี
อ้างดีเบิ้งเบิ้งหน้าเขาก่อนเบิ้งอัตลักษณ์เขาก่อน โอ้กินหญ้าบ่บ่เงยเนาะพอเนาะ
บ่ไอ้กินยาดีครับแม่
โอ้ตาแต้มดีตัวนี้ไหมเพิ่นอันนี้เพิ่นเอิ้นเขาอุ้มบาทนะพอแม่นบ่
แมน
เขาอุ้มบาทนะครับ เอ่อยกยกเข้าขึ้นได้เบิ่งนะพอยกเบิ้งข้อให้พี่น้องเบิ้งข้อไหม
เอาหรอกเบิ้ง
เก้าหมื่นตีตัวนี้ตี
แมน
เก้าหมื่นอัตลักษณ์ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเบิ้งหรอก
ตาแต้มอ่าตาแต้มนะครับแก้มจ้ำ อ่าข้อสองอ่องใหญ่เนาะครับเนาะ
แมน
อ่าเอิกใหญ่ เอิกใหญ่ความสูงอยู่ร้อย ว่าบ่ได้วัดอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
มันนี่บ่ได้วัดตลับเม็ดบ่ได้เอามานำ
อ่ากับประมาณสามสิบห้า สามสิบหกเนาะพอเนาะเอาประมาณเอาประมาณเลยเลยเอาประมาณกันซ้ำมื้อนี้ร้อยสามสิบห้า
แมนนี่เกณฑ์นี่ละ
สามสิบหกพี่น้องครับ เบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ หางอ่ะพี่น้องเฮาพุ่นหาง แล้วก็ กำไรแขงกำไรขาเขาเนาะถุงเท้าขาวแล้วก็กำไร
แมน
กำไรหลัง
ไอ้กำไรหลังกำไรหน้าครบหมด
ครบ กำไรหน้าครบโอ้อัตลักษณ์ตัวนี้เนี่ยเด็ดขาดได้ตัวนี้เนาะ
แมน
ท้องพ่อแล้วเหรอพ่อเนี่ย
ท้องเก้าเจริญ
ตัวนี้ท้องเก่าเจริญเนาะ
แมน
ในใบออกกลางเดือนหนาวะที
แมนในใบออกกลางเดือนหน้าแต่ว่าใบก็อยู่ในบ้านของเราบ่ได้เอามานำ
อืมอืม ครับครับครับพี่น้องอ่าสนจิตสนใจก็จ้างโทรมาสอบถามเพิ่นนะครับแล้วก็รายละเอียดเชิงลึกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าความสูงเดี๋ยวผมสิวัดให้อีกเทื่อนึงแต่ว่าตลับเมตรบ่ได้ลงมาจากรถอีดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พุ่น บู๊ย ลูก
กินยาบ่เงยจักเที่ยวคนนี้
เล่มหญ้าดีเนาะครับเนาะ
แมน
เป็นเลี้ยงง่ายกินอาหารเป็นไม่พอนี่ บ่เป็นนี่เนาะตัวนี้เนาะเบิ่งสังเกตเบิ่ง
บ่บ่มันเป็น นั่น
อ่าก็เป็นควายควายถือว่าเป็นควายอ่าพัฒนาเนาะ
ว่าพัฒนานี่สายพัฒนาคักเลยล่ะ
สายพัฒนาเพราะว่า อัตลักษณ์เขามีครบแล้วนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อสองอ่องถุงเท้าขาว เอ่อแล้วก็กำไรหน้าหลังครบนะครับเป็นตัวอ้างดีพี่น้องครับ เป็นตัวอ้างดีเดี๋ยวผมให้เบิ้งชัดหลังก่อน เบิ้งหางโอ้หางยาว มีตำหนิยังบ่พอฮะ
บ่บ่
บ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิ
บู๊หางไหม ปาด อ๋อ เนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งแผ่นหลังเขาครับพี่น้องครับ อืม สูงร้อย เอาตามสายตาผมเลยเด้อพี่น้องเด้อก็คือร้อย สามสิบห้าสามสิบหกนะครับ ประกันให้ได้ที่ดอกพี่น้องเนี่ยผมประกันให้เลยก็ได้เนี่ยสามสิบห้าเนี่ย วัดให้จังไหนก็วัดให้อยู่แล้วเดี๋ยววันห้าเรียบร้อยท้ายเรียบร้อยแล้วอ่าอีพอวัดให้พี่น้องไว้เด้อห้าเชียมีพี่น้องเพิ่นโทรมาสอบถาม
เออจังหวัดเลยละ
อ่าจังหวัดเนาะครับเนาะ
แมน
อ่าเอาผูกไว้บัดนี้ไปอีกตัวนึงบัดนี้ โอ้กินหญ้าแน่นอนนี่ดิเก้าหมื่น
ก็ม้วนตัวนี้
เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่น
นี่ละ
สดสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อสดสดอยู่ สดสดอยู่นะครับนี่ เบื้องด้านนี้ก่อน บรรยากาศทงไฮทงหน้าพี่น้องครับกำลัง กำลังอากาศกำลังหนาวเด้อพี่น้องเด้ออากาศกำลังหนาว ได้ตัวใดอยู่บ้านนี่ ตัวนี้มั้งครับนี่
แมนตัวนี้ละนี่ น้ำกันละ
เอามาเบิ้งอีกตัวนี้บ้างครับ โอ้ตัวนี้สูงกว่ายาวกว่าตัวนั้นเนาะ
ตัวนี้สูงเงา
สูงกอยาวกอเป็นสายพัฒนาให้กันเนาะครับเนาะ
แมน
ก็ตัวนี้สังเกตว่าแล้วสิติดสายเพชรอุดรแน่ที่พบเป็นพ่อพอนี่
แมนตัวนี้สายอุดรเพชรอุดรน่ะนี่
ตัวนี้ติดสายเพชรอุดรเยอะดอกเพราะว่าหยังตีให้เบิ้งพี่น้องครับนี่ควายคือควายอ่า ตาโปเนาะ
แมน
อ่าตาโปพี่น้องครับนี่สายตาโปแล้วก็หูงอ อ่าก้มก้มจับจับเข้าก้มหนาลงยังไงพอ
หูมันหู หูมันงอมันเห็นเด้
อ่านี่หูนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อครับเด้อนี่
หูงอ
หูงอนนะหูงอนน้อยหนึงแล้วก็ตาโปนะครับ ตัวนี้ไอ้ห้องไว้ไรไปในละพอนี่
ตัวนี้ห้องไว้ บ่หลายเอานี่เก้าหมื่นกับห้าพันนี่
เก้าหมื่นห้าพัน
แมน
โอ้แบ่งปันให้พี่น้องไปเริ่มต้นนี่ดีเนาะ
แมน
ตัวนี้สูงอยู่นี่พี่น้องตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นครับเราก็ยาวกว่าตัวนั้น ตัวนี้สูงอยู่ในเล่า
มันก็ลดแล้วร้อยสามเจ็ดสามแปดตัวนี้คิดว่า
ตัวนี้เนาะ เป็นเป็นควายสาวทองแหลกก็พอนี่
แมน
บนระเบิงระเบิงนมมันหรอว่านี่
ไว้สาวทองแรก
เนาะ ควายสาวทองแหลกตัวนี้ท้องพอได้ครับนี่
ตัวนี้ท้อง เบิ่มนี่
ตัวนี้ท้องเสียเบิ่มเนาะ
แมน
ได้ยักเดือนละพอนี่
ตัวนี้ได้สี่เดือน
สี่เดือนเนาะ เอ่อเอกสารใบหลอดเฮาเอ่อก็จังจังจังเบิ่ง ไอ้ ที่หลังนะพอเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมนะพี่น้องเด้อบ่ได้เตรียมเล่าก็เอาเอาเอาไว้บ้านนะครับ
แมน
นี่นี่นี่พี่น้องจับจับยกข้อขึ้นมานะครับบ่
เงาดีตัวนี้เงา
จับยกข้อขึ้นมาโอ้ โอ้ตาแต้มพี่น้องครับแต้มจำ ข้อสองอ่องเรื่องของข้าวดีแข้งขาดีถุงเท้าขาวพี่น้องครับแล้วก็กำไรหน้าหลังครบเนาะตัวนี้เนาะ
แมน
ตัวนี้ครบพี่น้องครับแล้วเบิ่งเขียวกันได้เขียวแท้ฟันแท้จะคู่หรอพอนี่
เล็บดีครับ
สองคู่วะแม่นบ่นึกคู่เดียว
เดี๋ยวมันเพียงทำไหม
แม่นบ่
แมน
อ่าประมาณนี้พี่น้องครับ นี่ละเอา ก็สดๆอยู่พี่น้องครับสดๆอยู่แต่ว่าบอกยังไงว่าควายกับต้นน้ำเลี้ยงยังน้อยนะพอเนาะ
แมนตัวลำเลียงอยู่ค่อย
ควายต้นน้ำเลี้ยงยังน้อยอยู่แต่ว่าราคาเนี่ยก็พ่อไปพ่อมาพี่น้องครับผมว่าเด้มันหายากแล้วนะครับยุคนี้เด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวยังสี่ราคายังสี่นะครับอันนี้คือเพิ่นรับประกันทองประกันตำหนิให้ทุกตัวได้พอเนาะ
แมนทุกตัวเลย
ตัวนี้ตรวจอุลตราซาวด์เลยเนี่ยพอเนาะ
แมน
ตัวนี้เนาะ
ก็ท่าแล้วแมนตัวนี้
อุลตราซาวด์แล้วอุลตราซาวด์แล้วพี่น้องครับ
รับประกันเลยตัวนี้
อ่าตัวนั้นตัวนั้นบ่ได้ตรวจเนาะตัวนั้นบ่ได้ตรวจ
ตัวนั้นบ่ได้ตรวจตัวนั้นบ่ได้ตรวจยากนะตัวนั้นโผล่มันออกครับแล้วยิ้มมันออกแล้วมิแต่มันจะคลอดออกมาแล้ว
<laughs> หมอเดมือกับไปมันจะกัดมือหมอเดี๋ยวดิว่า <laughs>
เจ้าหมอกับว่ากาดตรวจยานกัดมือ
หมอว่าบ่ตรวจนะครับหมอว่า บ่ตรวจก็ได้เพิ่นว่าไอ้หยังก็มันสิกัดมือหมอว่าสิ <laughs>
เนี่ย
เพราะว่ามันมันสิออกกันนะพี่น้องครับกำหนดคลอดเท่ากับที่ เอ่อกลางเดือนหน้าว่าติ
แมน
แล้วตัวนี้ได้สี่เดือนเนาะ
ตัวนี้สี่เดือนเนี่ย
เบิ่มพันล้าน
บนพันล้านตัวนี้
อ่าเอกสารใบหลอดครบตรวจท้องแล้วพี่น้องครับเก้าหมื่นเท่าไหร่ก็ว่า
เก้าหมื่นห้าพัน
เก้าหมื่นห้าพัน
แมน
มีโปรแถมเข่าอีกว่ามันนี่
มันนี่แล้วมันนี่เอาแล้วแล้วมันนี่
เข่าแล้วแล้ว
เอาแล้วแล้วนี่
พี่น้องเข่าแล้วแล้วเจ็บล้านได้พี่น้องเด้อบ่มีหมดโปรแล้วครับโปรหันโปรแถมเข่านะครับ
แมนเก็บร้านแล้วคน คน อ่า
ขายควายแถมเข่าพร้อมเข่าถือแถมเข่าเลยนะครับ
มันนี่มิตรล้านละมิตรล้านกองอันนี้นี่ทอดล้านแล้วเนี่ย
แต่ว่ามือนี้ มือนี้แถมล้านมาพอ <laughs>
แถมน้ำไปกันไปบางยุ่งอะไรย่างหนาวว่ามีแล้วยุ่ง
อ่าโอ้ตัวนี้หนาเขาดีก็ตรงหันเนาะ
เขาดีเขาจงหันนี่
เพราะว่ากะกระส่งเดียวกันแหละแต่ว่ามันแหงหนาเขาใหญ่นะพอเนาะ
แมนกล้วยสาวทองแรกตัวนี้
อืมสาวทองแรกอนาคตก็ได้เนาะ
แมน
ได้การได้การโอ้มือนี้ราคามินิอีหลีพี่น้องครับปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงอีหลี
เงาครับกล้วยตัวนี้
เอ่อเราก็เว้าเกินๆสักก่อนก่อนผมสิทายนะครับเราก็ว่า เอ่อต่างปันพี่ปันน้องผู้เพิ่น เอ่อหยังก็มาจากกรุงเทพกรุงไทยหนีจากโควิดโควิดมาเนาะพอ
แมนคนจะเลี้ยงกล้วยคนว่าบ่เลี้ยงกันเลี้ยง
อ่าเพิ่นอยากเลี้ยงก็คือปันอยากเลี้ยงอีหลีโทรมาคุยพี่น้องครับผมบอกเลยอยากเลี้ยงน้ำเล่าอีหลีนั่นโทรมาคุย โทรมาคุยกับเรานะครับ พ่อซ้ำใดซ้ำใดที่เราแบ่งปันได้เราแบ่งอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเว้าเรียนเด้อ อ่านี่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 ตัวนี้ก็ร้อยสามสิบ สามสิบเจ็ดได้เด้อพอตัวนี้เนาะ
แมนตัวนี้คือว่ารุดสามเจ็ดแล้วตัวนี้
อืมสามเจ็ดได้แต่ว่ากระตกน้ำเลี้ยงอยู่
แมน ก็ต้องนำเลี้ยงเนาะ
ครับ เอา
กินหญ้าบ่เงยหรอกเพิ่นบ่เงยได้กินหญ้า
ให้ว่ากินยาดีทุกตัว
ว่าตัวนี้กำลังกินหญ้าเสียบ
อ่าเลี้ยงธรรมชาติทุกตัว
แมนสำนักคนที่มากินหญ้าเสียบบ่ครับ
กำลังกินยาเสียบพี่น้องครับตัวนั้นก็บ่เงยจักเทื่อนั่นพี่น้อง
เงยจักเสีย
ครับคนบ่เงยจักเทื่อตัวนั้นก็ได้ เอา สนจิตสนใจตัวใดก็จังโทรมาสอบถามหน่อยพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำนี้สักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ